อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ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 เฮียหมีเหมือนเดิมฮะผมนะ วันนี้เล่นตามสูตรเหมือนเดิมครับผมนะห้องไหนที่มีสูตรร้อยขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ห้องนั้นก็น่าเล่นครับผมมาดูห้องสองครับผมสูตรห้องสองอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เอาไว้ด้วย นะครับ มาสูตรชี้ไปที่ banker ก่อนเลยไม้แรกครับผม ไม้แรกวันนี้เราจะเล่นทุนกันบางๆนะสำหรับใครที่ว่าทุนน้อย
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
นะครับ ทุนน้อยใส่ สองพัน บาทครับผม สองพัน บาทรักษาทุกโรคหรือเปล่าไม่รู้ฮะ แต่ผมจะ all in ทุกไม้นะครับเพราะว่าผมมั่นใจในสูตรของวันนี้ นะฮะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ดัชนีไปอยู่ที่แดงครับฝั่งแดงครับผมไปครับเปิดขึ้นมาครับแดงเถือกแน่นอน ปังโอ้โหของเขาหน้าเจ็ดว่ะ แต่ของเขาบอดไว้สามแต้มของเราเป็นยังไงแต้มเดียวครับมีโอกาสสูสีโอ้โหเขาแปดว่ะ เราห้าปะโถเอ้ยสูตร
Banker ห้าแต้ม
แม่งขึ้นล้อสูตรเลยฮ่าเอ้ย
Player แปดแต้ม Player ชนะ
เราไปดูห้องอื่นกันก่อนดีกว่าฮะ มันมีมันมีทั้งหมดสิบสูตรนะครับผมนะ อ่ะ ห้องที่ห้าครับผมชี้ไปที่ banker เราก็กระโดดไปห้องที่ห้าดีกว่าครับ นะโอ้ไพ่ก็จะหมดแล้วด้วยไม่เป็นไร โอ้โหสูตรบอก banker แม่งถูกด้วยเย็ดเคย โอ้ยอ่ะสูตรแม่งก็บอกว่าอยู่ที่ banker อีกรอบนึงฮะ เมื่อกี้เราแทงไป สองพัน ใช่ไหมฮะเราก็แทงทบกันไปนะครับไม้ที่สองนะ
เริ่มการวางเดิมพัน
ไม้ที่สองครับผม
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
เราก็แทงไปสี่พันดีครับ แล้วก็แทง สี่พัน จบๆไปวินวินฮะเพราะเราก็จะได้ทุนคืนด้วยนะถ้ามันถูก ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะถึงจะรู้เรื่องกระเบื้องแตก
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ใครอยากได้สูตรก็ นะใต้คลิปเลยนะครับข้างล่างเลย ทักไปหาพี่ผมอยากได้สูตรทำยังไงสูตรแจกฟรีเด้อ โอ้โหหน้าแปดหน้าแปด หน้าแปดโอ้โหหลังหกแต่ยังมีแต้ม ของเขาทะเลเรียบร้อยครับเพื่อจะเรียกทำหาอะไรปะโถเอ้ย
Banker หกแต้ม Player หนึ่งแต้ม Banker ชนะ
โอ้โห ขนาดเรียกยังชนะเลยฮะคิดดูนะเห็นไหมครับไม้ที่สองก็เรียบร้อยไปแล้วนะฮะ ไม้ที่สามเราเมื่อกี้เราแทงสี่สี่เป็นแปดครับ
เริ่มการวางเดิมพันเทพแห่งความโชคดีอยู่ข้างๆตัวคุณนะคะ
แปดครับผมห้า เจ็ด โอ้โหไม่มีแปดไม่มีซอยแปดว่ะอ้าวเก้าไปเลยอะ ออินเลยครับ ออินสามไม้ฮะ ออินสามไม้ไม้ที่สามไม้มั่นใจนี่คือไม้กำไรครับ
สิ้นสุดการวางเดิม
ไม้กำไรเลยครับผมนะ ปึ้งโอ้โหหน้าสามว่ะเราของเขาเป็นไงโอ้โหเขาป๊อกแปดชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Banker เจ็ดแต้ม
โอ้โหสูตรเตี๋ยวกู
Player แปดแต้ม Player ชนะ
โอ้ยน้ำตาไหลคือวันนี้เครื่องไม่ติดครับ วันนี้เครื่องไม่ติดครับ โอ้โห
เริ่มการวางเดิมพัน เชื่อมั่นในการตัดสินใจของตนเองนะคะ
โอ้โห ตอนนี้นะผมบอกเลยผมไม่เชื่อสูตรแล้ว ครับสูตรน่าจะต้อง refresh ครับมันถึงจะตอนนี้นะเปอร์เซ็นต์น่าจะแบบอ่ะเฮ้ยเปอร์เซ็นต์ยังอยู่ว่ะ ใส่ดีครับหมื่นหนึ่งเอ้าหมันเขี้ยวครับ อ่ะลองเชื่อมาอีกสักครั้งหนึ่งฮะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
อาจจะเป็นสามตัดสองครับ สามตัดสอง รอบนี้เราได้กำไรแน่นอนฮะ กับสิ่งที่เราเสียไป ห้าสองอีกแล้ว โอ้โหห้าแต้มของเขายังไงสามแต้ม ว่าแล้ว
Banker เจ็ดแต้ม Player สี่แต้ม Banker ชนะ
ว่า ว่าว่าน่าจะไม่เชื่อสูตรแล้วนะ โอ้โหโอเค คำถามมีอยู่ว่านะฮะไม้ที่สองนะครับ ชนะหรือแพ้ นะแล้วแทงเท่าไหร่ ไม้ที่สองชนะหรือแพ้และแทงเท่าไหร่
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
นะครับผมนะ อ่ะฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันใครตอบคำถามได้ก็รับรางวัลไปเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ